จะฆ่าตัวตายแต่ตายได้แต่ไม่ได้อยากที่จะฆ่าตัวตาย
อ่า เออ ซึ่งจริงๆมันเป็นภาวะที่เข้าใจยากมากๆเนาะในสถานการณ์หนึ่งมันมีราคาที่มันต้องจ่ายแต่สิ่งที่มันต้องจ่ายมันต้องจ่ายด้วยอารมณ์และความรู้สึกอะ
เออ เออ อืม อืม
จ่ายแบบเนี้ยไปหมดแล้วอะมันถึงจะเอาตัวเองกลับมาได้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะในเรื่องของการที่การจ่ายไปหมดแล้วสิ่งที่ได้กลับมาคือแค่ตัวเปล่าๆที่ไม่ได้มีความรู้สึกหรืออารมณ์เกิดขึ้นกับสิ่งใดๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้ในมุมมองของของเราในสำหรับในเรื่องของ
อืม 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 อืม
Dead Inside ในเรื่องของภาวะสิ้นยินดีมันคือสิ่งที่ถูกจ่ายไป
อืม อย่างของพี่อะพี่คงมองว่าแบบมันคงมากระทบต่อการใช้ชีวิตอยู่พอสมควรเช่นมันก็จะมีช่วงของการนอนดูติดหน้าจอหรือใช้ช่วงเวลากลางคืนด้วยเหมือนกันเช่นแบบก็ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เออตื่นไปทำงานได้ตามปกติแต่ถามว่าเคว้งไหมมันก็คงเคว้งอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าอ๋อฉันจะไม่ไปทำงานฉันนอนดึกอะไรเงี้ยหน้าที่มันยังทำได้อยู่แต่อย่างของซึมเศร้าเนี่ยก็คือมันไปส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือยังทำได้ตามปกติอยู่
อืม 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 แล้ววัยรุ่นหรือคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าสังเกตเห็นว่าลูกไม่ค่อยมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเออเขาเป็นภาวะสิ้นยินดีหรือเปล่าหรือเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
อืมอืม อืม อ่าอ่า ใช่ใช่
นะครับเพราะงั้นเองตรงเนี้ยบางครั้งเองถ้าถามไปแบบตรงๆหรือว่าถามคำถามด้วยการเข้าใจความรู้สึกหรือสะท้อนความรู้สึกไปถ้าได้ความรู้สึกกลับมาแสดงว่ามันก็ยังมี
อืมอืม อืม อืม
หรือแม้กระทั่งถึงวัยรุ่นที่เป็นแบบภาวะสิ้นยินดีแล้วก็ตามเขาก็ยังสามารถพูดชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกได้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเอ่อความรู้สึกที่มันมีต่อคำพูดนั้นเช่นสมมติว่าบอกว่ามีความสุขอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกได้แค่ครึ่งนึงหรือได้สิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่พูดก็ได้
อ่าฮะ เออ อืม อ่าอ่า เท่าที่พี่เคยได้มีแบบมีโอกาสคุยมันจะเรียกได้ว่าถ้า explore ความรู้สึกอ่ะมันจะบอกได้ว่าจะสุขก็ไม่สุขอ่ะพี่จะทุกข์หนูก็ไม่ได้ทุกข์ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรมันไม่รู้ว่าสิ่งที่เป็นตอนนี้มันคือมันจะเรียกว่าอะไรเท่าที่ได้ฟังหลายๆคนก็จะบอกว่ามันสุขก็ไม่สุขมันเศร้ามันก็ไม่ได้เศร้านะพี่มันไม่ได้แบบแบบนั้นน่ะเออเออจะเจอ
อืม อืม อืมมันดูเฉยๆอ่ะ
เออจะเจอลักษณะแบบเนี้ยจากที่ได้คุยกับหลายๆคนจะ
อืมถ้าเทียบเป็นสีมันก็ไม่ได้ดำแล้วมันก็ไม่ได้ขาวมันอยู่ตรงกลางมันเทาๆในฟิลเตอร์ที่มันแบบเห็นก็อาจจะเป็นฟิลเตอร์คล้ายๆกับซึมเศร้าเนาะมันก็ยังไม่ได้รู้สึกไปใน
อืมมันเทาๆอือฮึ
way แบบที่มันเป็นซึมเศร้าเลย
เออ มันไม่ได้อยากจะฆ่าตัวตายแต่ตายได้แต่ไม่ได้อยากที่จะฆ่าตัวตาย
อ่า เออ ซึ่งจริงๆมันเป็นภาวะที่เข้าใจยากมากๆเนาะเพราะงั้นเองอาจจะต้องมีประสบการณ์แหละ
เออ เออ เลยโอเค เปรียบเทียบความว่าไม่ยินดีเนี่ยอ่ะสมมติเราเจอศิลปินที่เราชอบอยู่ตรงหน้าปกติเราแบบอุ้ยร้องกรี๊ดใจเต้นตึกตักดีใจแล้วแต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบเออ
อ่ะ เจอก็ดีไม่เจอก็ได้
มันมันจะเป็นมันจะเป็นแบบอารมณ์แบบเนี้ยเออมันจะไม่ได้แบบพุ่งไปตามเวที่อารมณ์มันจะไปเออมันจะเป็นเออเหรอเออแล้วไงอย่างเงี้ยเออ
เออ อืม เออเออเข้าใจเข้าใจอารมณ์เลยเพราะว่าเด็กวัยรุ่นบางคนมันก็อยู่ในภาวะนี้เหมือนกันไม่ใช่แค่เด็กวัยรุ่นหรอกคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เออ หลายคนจะเจอได้ครับว่า
เออหลายคนก็จะเจอโดยเฉพาะวัยทำงานวัยทำงานจะเจอบ่อยมากเพราะว่าบางครั้งเองมันต้องรับอะไรมาต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเออบางครั้งเราเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มันดึงออกไปมันคืออะไรอาจจะเป็นตัวตนหรืออาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันถูกดึงออกไปก็ได้
ใช่ อืมอืม อืม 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 อืม
ราคาที่ต้องจ่ายของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
อืมแต่อีกอันหนึ่งที่เจอก็คือมันเป็นเหมือนแบบภาวะเหมือนเครียดสะสมอยู่เหมือนกันนะเครียดแต่ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเครียดอะเพราะมันหาสาเหตุไม่เจออะแต่บางครั้งมันมาในรูปแบบของงานหรือแบบการเรียนหรือกิจวัตรประจำวันที่มันอาจจะทำซ้
อืม ใช่ อืม
ซ้ำๆไม่ได้มีอะไรที่มันดูแปลกใหม่หรือเป็นข้อท้าทายอะบางครั้งเรากลับไปแล้วเราอาจจะคิดว่าเราไม่เครียดแต่ความจริงคือมันมีภาวะเครียดที่มันซ่อนเร้นตรงนั้นที่มันประกอบกันแต่หลายคนอาจจะเป็นทุกข์กับมันเพราะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะตอนครั้งแรกที่เราไปเจอเผชิญหน้ากับมันจริงๆอ่ะมันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรสิ่งที่เราเป็นตอนเนี้ยจะซึมเศร้าก็ไม่มีเออจะเป็นยังไงล่ะอีกแบบนึงก็มันไม่ใช่อ่ะมันตอบตัวเองไม่ได้มันเลยทุกข์กับคำว่ามันไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม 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 อ่ะถ้าย้อนกลับมาเรื่องของความเครียดเนี่ยถ้าไม่เรียกชื่อว่าเออสิ่งนี้มันเป็นความเครียดเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งนี้เรากำลังเครียดอยู่
อ่า อือฮึ อ่าฮะอือฮึ
เพราะงั้นการเครียดสะสมเองเนี่ยเอออย่างที่พี่คิงบอกเลยว่าถ้าสมมติเราเราเรียกมันถูกว่าอาการแบบนี้มันคือเรื่องของความเครียดสะสมเราเห็นความผิดปกติทางร่างกายแหละเช่น
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
กินบางคนน้อยเกินไปบางคนแบบเยอะเกินไปนอนบางคนนอนเยอะเกินไปบางคนนอนน้อยเกินไปหรือแม้กระทั่งเรื่องของความคิดความคิดอาจจะมีเรื่องของความวิตกกังวลอาจจะมีเรื่องความคิดวนๆกับสิ่งเดิมๆเช่นงานที่ต้องแก้ปัญหาแบบเดิมๆก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของความคิดแบบนี้ด้วยเหมือนกันไอ้พวกนี้มันคืออะไรล่ะบางครั้งมันไม่ได้ไปล้ำเส้นไปถึงเรื่องของซึมเศร้าแต่มันอยู่ใน
อืม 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 อ่าฮะ อืม
stage ของเรื่องของความเครียดถ้าสมมติเราเรียกมันถูกว่าเออสิ่งนี้มันคือความเครียดเนี่ยเหมือนกันว่าอ๋อร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้อารมณ์เราเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้มันคือความเครียดสะสมภาวะสิ้นยินดีก็เหมือนกันในเรื่องของถ้าสมมติเรารู้จักมันเราสัมผัสถึงมันได้แล้วเราเรียกมันถูกว่าสิ่งนี้มันคือ
อืม อ่าฮะ อืม อืม
dead inside หรือเป็นภาวะสิ้นยินดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากขึ้น
อืม อืม คำถามข้อดีคือถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรมันจะนำไปสู่วิธีการจัดการถูกไหม
อืมอืม
เออเช่นถ้าเรารู้ว่าเราเครียดมันก็คงหาวิธีคลายเครียดรู้สึกว่ามันไม่สิ้นยินดียินร้ายอ่ะก็ต้องกลับมาทวนแล้วแหละว่าเราโอบกอดตัวเองได้มากขนาดไหนจริงๆภายใต้ก้อนที่เรียกว่า
อืม
dead inside อะมันจะมีก้อนที่นำมาก่อนอยู่แล้วถ้าเราสำรวจได้ลึกๆเราก็จะเจอเช่นอ๋อมันโทษตัวเองใช่ไหม
อืม อืม
อ๋อมันกดดันตัวเองมากเกินไปใช่ไหมเออบางคนกดดันกับเรื่องงานบางคนกดดันกับเรื่องนู่นนั่นนี่บางคนก็โทษตัวเองจากสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดไปอย่างเงี้ยมันก็มีก้อนเหล่านั้นอยู่เหมือนกันมันก็ไปจัดการตรงแต่ละจุดแล้วก็ดูว่ามันดีขึ้นยังไงอย่างเช่นช่วงเวลาของการก้าวผ่านของแต่ละคนคงไม่เหมือนกัน
อืม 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 อืม
ที่คิดว่าแต่ว่าส่วนแรกอ่ะมันคงรู้ว่าเออมันคือ dead inside เนาะมันคือภาวะสิ้นยินดีหลายคนก็กลับไปสำรวจที่อะไรที่ทำให้ฉันยินดีได้บ้าง
อืม อืม
บางคนกลับไปสำรวจกิจกรรมที่เคยมีความสุขที่เคยชอบแล้วก็กลับไป
ชอบ อืม
connect กับมันบางคนก็ไป connect ในแง่ของความสัมพันธ์เช่นกับเพื่อนกับพี่กับน้องที่มันเคยแบบมันเคยจางๆกันไป
อืม
เช่นความสัมพันธ์มันก็กลับไปโทรหาไปพูดคุยไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเหมือนการไปไปเชื่อมความรู้สึกอีกครั้ง
อืม อืม อืมตรงนี้น่าสนใจเนาะเพราะงั้นเองถ้ามองในภาพของรวมๆเนี่ยมันคือเรื่องของ empathy กับตัวเองนั่นแหละการเห็นอกเห็นใจตัวเองการรู้ว่าตัวเองมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเข้าใจตัวเองและยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นจึงจะเป็นภาวะ
อืม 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 อืมอืม
dead inside หรือเครียดสะสมหรือซึมเศร้าก็ตามถ้ายอมรับได้ในสิ่งที่ตัวเองเป็นผมว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้
อืม อืม อืม
เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างต่อไป
อืม
เพราะงั้นมันอาจจะมีอะไรดีๆหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรารู้สึกและยอมรับตัวเองก็ได้ เพราะงั้นเองมันไม่ใช่ว่าเป็น dead inside เป็นเรื่องของเครียดสะสมหรือเป็นซึมเศร้าแล้วมันจะไม่สามารถหายได้เลยมันอยู่ที่ว่าเราทำความเข้าใจกับมันยังไงแล้วเราเรียกมันถูกไหมว่าสภาวะหรืออาการที่เราเป็นอยู่นั้นมันคืออะไรเข้าใจยอมรับและสิ่งที่สะท้อนในรูปแบบของ empathy ก็คือเราสะท้อนตัวเองในมุมมองแบบไหนเห็นตัวเองในมุมมองยังไงให้ทำตัวเองให้เหมือนเป็นกระจกเนาะในการสะท้อนเช่นมองหน้ากระจกแล้วเห็นตัวเองแล้วเราก็ลองสังเกตพิจารณาดูซิว่าใบหน้าของเราเป็นยังไงรูปแบบของร่างกายของเราเป็นยังไงแล้วเราลองสะท้อนออกมาจากสิ่งที่เห็นว่าลองมองตาตัวเองแล้วเห็นว่าตอนนี้กำลังรู้สึกเศร้าอยู่เราก็แค่บอกว่าตัวเองกำลังเศร้าถ้าเรียกชื่อมันถูกมันก็คงเห็นบางอย่างที่มันจะสามารถไปต่อกับสิ่งนี้ได้
พี่นึกถึงคำว่าแม่ซื้อเราต้องถอดตัวเราไปเป็นแม่ซื้อเพื่อรับฟังคนคนนี้ว่าเขาเจออะไรคือกระบวนการ empathy ตัวเองถ้านึกภาพไม่ออกปกติเราพูดถึงเทคนิคการสลักร่างเนาะมันเป็นใช้กับคนอื่นแต่พอเวลาเรามา empathy กับตัวเองเนี่ยนึกถึงคำว่าแม่ซื้อเราอะไปสวมวิญญาณเป็นแม่ซื้อเราฟังคนคนนี้ดีว่าเขาเป็นแล้วอยากปลอบคนคนนี้ว่ายังไงอยากพูดกับคนคนนี้ว่ายังไงมันจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นที่ว่าคุยกับแม่ซื้อแม่ซื้อ
แต่ไม่ใช่ทำได้ทุกที่เนาะเอออาจจะต้องทำในที่ที่เป็นแบบที่ส่วนตัวสักนิดหนึ่งเหมือนกัน
จริงๆมันคือพื้นที่ที่ที่สงบปลอดภัยเหมือนหลักเลยเวลาที่เราเข้าไปฟังลูกหรือไปเข้าใจสักสิ่งทักอย่างเข้าตัวเองมันจะไม่สามารถทวนตัวเองได้ถ้าสภาพแวดล้อมมันยังวุ่นวายถึงต้องกลับมามาค้นใจตัวเองดูมาดูซิว่าข้างในมันเป็นยังไงมันอยู่ภายใต้สภาวะที่เขาเรียกว่าสอดคล้องกลมกลืนกับตัวเองอะก็คือนั่งนิ่งๆอ่ะแล้วลองทวนไปลองไม่ขัดขืนมันเอออะไรจะประดาประดังเข้ามามันแค่เข้าไปแบบมองเห็นเนาะแล้วยอมรับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้คนคนหนึ่งมีโอกาสผิดพลาดได้คนคนหนึ่งมีโอกาสแบบอย่างนี้ได้อะภายสภาวะการตัดสินใจแล้วก็เอ่ยประโยคทอล์กกับตัวเองอะเออบางคนก็อาจจะแบบว่าเราอะในฐานะแม่สื่อเรามองเห็นนะว่าอยู่เนี่ยพยายามมากขนาดไหนมันเหนื่อยใช่ไหม
อืม
เออจริงๆมันอยากให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีใช่ไหม อ๋อมันกลัวใช่ไหมที่จะต้องแบบนำเสนองานก็ไม่ได้มั่นใจมากเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือกระบวนการแบบเขาเรียกว่าก็คือไป empathy ตัวเอง
ใช่ใน empathy อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของ empathy ในด้านลบอย่างเดียวเนาะด้านบวกก็ empathy ได้เหมือนกันเช่นแบบขายโปรเจกต์นึงมาแล้วแล้วลูกค้าซื้อมันดีใจใช่ไหมล่ะรู้สึกภูมิใจใช่ไหมล่ะที่ที่งานของเราถูกซื้ออย่างเงี้ยเออมันก็สามารถ empathy ได้ด้วยเหมือนกันเพราะงั้นเองนอกจาก empathy ตัวเองแล้วจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเป็น empathic parenting ได้ดีเหมือนกันถ้าเห็นถึงภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงไปสำหรับลูกของเราเพราะงั้นเองลูกของเราเนี่ยลูกของเราก็จะเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่การใช้ความรักของเราแบบไม่สิ้นเปลืองก็คือเรื่องของการรักแบบ empathy เพราะงั้นเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงเราแค่ลองสังเกตแล้วก็ถามเขาคุยกับเขาหน่อยสักนิดนึงก็ได้
อันนี้ที่อาจจะเจอได้เนาะแล้วมีวิธีการแบบดูแลด้วย
เออเพราะงั้นเองเนาะในเรื่องของวิธีการดูแลมันมีหลากหลายแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สิ่งที่เราพูดวันนี้เรื่องของ dead inside ก็ตามเรื่องของความเครียดก็ตามหรือแม้กระทั่งเรื่องของซึมเศร้าก็ตามแต่ธีมหลักๆของวันนี้คือเราทำให้เห็นเฉยๆว่า ประสบการณ์จากที่เราเคยเจอคนที่มีภาวะแบบ dead inside หรือว่าคนที่สิ้นยินดีเนี่ยเขามีลักษณะแบบนี้
อืม
เขามีเรื่องของความรู้สึกความคิดแบบนี้เราไม่ได้มาบอกว่าเออ
อ่า
dead inside มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ซึ่งในเรื่องของตามทฤษฎีเอง
อืม
dead inside มันก็ยังเขียนไว้เหมือนกันว่ามันมีเรื่องของภาวะแบบไหนเพียงแค่ว่าเราสองคนเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังว่า
อ่า อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราจริง ๆ หรือมันเกิดขึ้นกับคนรอบข้างจริงๆ เราจะมีวิธีการสังเกตยังไง และจะช่วยเหลือเขายังไง สิ่งที่ทำได้เลยคือ empathy กับตัวเอง แล้วก็ลอง empathy กับคนรอบข้างที่รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป
คิดว่าสำคัญมากๆเลยแหละ ส่วนหนึ่งอ่ะคงไม่ได้มีใครที่สังเกตได้ดีมากพอเท่าตัวเราเองอ่ะเพราะภาวะเนี่ยมันก็ค่อนข้างสังเกตได้ยากเหมือนกันเออมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดจนคนรอบข้างสังเกตได้หรือสังเกตแล้วเขามาถามเราเราก็ยังตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นกระบวนการถ้าเราเห็นแล้วอ่ะมันเริ่มต้นที่เรามันก็ควรที่จะจบที่เราได้ด้วยเหมือนกันที่โบ๊ทบอกเลยว่าแบบมันเข้ามา
อืมใช่ อืม อืม อืม
self talk กับตัวเองซิ
อืม
ว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยเออมันก็คงจะทำให้เราได้สัมผัสกับเราในอีกแง่มุมหนึ่งอะในการที่เราต้องก้าวข้ามผ่าน
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนด่านด่านหนึ่งเนาะที่เราอาจจะเจอได้